นานมาแล้วมีตายายคู่หนึ่งอาศัยอยู่ในกระท่อมเล็กๆกลางป่า ทั้งสองยากจนและไม่มีลูกหลาน วันหนึ่งตาหาแม่ไก่มาเลี้ยงไว้เพียงตัวเดียว หวังให้มันออกไข่เพื่อเป็นอาหาร ไม่นานนัก แม่ไก่ออกไข่7ฟอง ตายายดีใจนัก พวกเขาตั้งใจจะเลี้ยงลูกไก่ให้เติบโต ลูกไก่ทั้ง7ฟักออกจากไข่ พวกมันน่ารัก ขี้เล่น และรักแม่ของมันมาก แม่ไก่คอยปกป้องลูกๆอย่างดี พาพวกมันหากินทุกวัน ตายายเองก็รักลูกไก่เหล่านี้ ราวกับเป็นลูกของตน เมื่อฤดูแล้งมาถึง ตายายแทบไม่มีอาหารกิน ผักผลไม้ในป่าเหี่ยวแห้ง ตายายมองไปที่แม่ไก่ด้วยสายตาเศร้าสร้อย พวกเขาไม่อยากทำร้ายมัน แต่เพื่อความอยู่รอด พวกเขาตัดสินใจจับแม่ไก่มาทำเป็นอาหาร แม่ไก่ไม่ได้ดิ้นรนหนี มันจ้องมองดูลูกๆทั้ง7ตัวเป็นครั้งสุดท้าย แล้วเอ่ยเบาๆว่า ลูกเอ๋ย จงดูแลกันและกัน ตากับยายมีพระคุณที่เลี้ยงพวกเรามา ถึงเวลาที่แม่ต้องตอบแทนคุณ เมื่อตายายนำแม่ไก่ลงหม้อ กลิ่นหอมก็ลอยคละคลุ้งไปทั่วกระท่อม ลูกไก่ทั้ง7ตัวจ้องมองน้ำเดือด ร้องเรียกแม่ไม่หยุด ลูกไก่ทั้ง7ร้องไห้สะอึกสะอื้น หัวใจของมันแตกสลาย เพราะแม่ของพวกมันไม่มีวันกลับมาอีกแล้ว เมื่อไม่มีแม่ ลูกไก่ทั้ง7ก็ไม่อยากอยู่ต่อไป พวกมันมองหน้ากัน ก่อนจะกระโดดเข้ากองไฟใต้หม้อต้มทีละตัว เปลวไฟลุกโชน และร่างของลูกไก่ทั้ง7ถูกกลืนหายไป สิ่งที่เหลือไว้มีเพียงขี้เถ้า และเสียงลมหายใจสุดท้ายของพวกมัน ตายายเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นก็ตกใจ พวกเขาร้องไห้อย่างหนัก รู้สึกผิดที่เป็นต้นเหตุให้ครอบครัวเล็กๆนี้ต้องจบชีวิตลง คืนนั้นเองท้องฟ้ามืดสนิท แต่จู่ๆก็มีแสงสว่างเรืองรองปรากฏขึ้น ลูกไก่ทั้ง7ไม่ได้จากไปไหน พวกมันลอยขึ้นสู่ฟ้า กลายเป็นดาวส่องแสงระยิบระยับ แม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ทุกคืนที่ฟ้าเปิด หากเงยหน้าขึ้นไปมอง จะเห็นกลุ่มดาวลูกไก่ส่องแสงระยิบระยับ คล้ายกับพวกมันยังคงมองหาแม่ของมันอยู่บนสวรรค์